คุณกำลังฟังพอดแคสต์ของสำนักงานกิจการยุติธรรม เพราะกฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.
ในกรณีที่น้องอะค่ะน้องเออะค่ะได้ประกาศหางานในสื่อออนไลน์ซึ่งทุกวันนี้มันมีเยอะมาก
ใช่ครับ
แทบจะทุกแอปพลิเคชันแหละ
ครับ
ที่จะมีพื้นที่ให้เราโฆษณา
ครับ
นะคะแต่เด็กและเยาวชนนะคะต้องยอมรับว่าทุกวันนี้ทุกคนมีมือถือหมด
ถูกครับ
แต่ว่าการใช้สื่ออะค่ะเด็กยังขาดวุฒิภาวะในเรื่องของการใช้ฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนหนึ่งที่อยากถามท่านรองก็คือว่าอยากจะป้องกันแทนผู้ปกครองหลายๆท่านแล้วก็ถามเพื่อเป็นแนวทางให้กับเด็กๆและเยาวชนที่แบบถูกล่อลวงไปในลักษณะที่ท่านรองเล่ามาค่ะว่าน้องเออะค่ะโพสต์ข้อความในลักษณะไหนคะในการหางานคือหาแบบว่าอยากไปทำงานในลักษณะของการแสวงประโยชน์ทางเพศเลยหรือว่าโพสต์หางานทั่วๆไป
กรณีของเอครับเป็นการแค่เพียงแค่โพสต์หางานทั่วๆไปครับทางฝั่งของอาชญากรเสนองานให้กับน้องเอครับเพื่อให้น้องเอตัดสินใจเอาเองอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนะครับคือน้องเอไม่ทราบวัตถุประสงค์ที่แท้จริงครับเพราะว่ายังไม่มีวุฒิภาวะเรื่องงานนวดครับงานนวดปัจจุบันครับ ถ้าเราเข้าใจกันตาม ศัพท์ทั่วไปของคนปกติก็คือการ
นวด
ทุเลาความปวดเมื่อยครับแต่ว่าในศัพท์ของ เชิงลึกของพาณิชย์ที่ไม่ค่อยเหมาะสมครับจะเป็นศัพท์เทคนิคที่แสวงหาไปในทางเพศอยู่แล้วครับเพราะว่าการนวดที่ข้ามประเทศเราไปนะครับไม่ใช่การนวดแผนไทยจะเป็นบริการแฝงของการค้าประเวณีไปในตัวครับ
เน้นในลักษณะนี้คือน้องอ่ะคือโพสต์ปกติเลยว่าหางาน
ใช่ครับ
เห็นไหมคะถ้าเด็กและเยาวชนหรือคุณพ่อคุณแม่ที่ฟังอยู่ต้องเข้าใจในบริบทนะคะว่า เรามีเจตนาดี
ครับ
น้องอะค่ะน้องเอคือเจตนาดีมากเลยค่ะในการที่จะหางานเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว
ครอบครัวถูกครับ
ช่วยเหลือคุณแม่ช่วยเหลือพี่ชายถูกไหมคะแต่ว่ามันก็จะมีพวกมิจฉาชีพที่แฝงตัวเข้ามาและคอยสอดส่องพวกเราเหมือนเราอะค่ะเป็นไฟสว่างที่จุดวาบในสื่อสังคมในสื่อออนไลน์ถูกไหมคะ
ใช่ครับ ถูกครับ ถูกครับ
แล้วมิจฉาชีพเนี่ยค่ะที่เป็น ก้อนสีดำๆเนี่ยค่ะที่มันอยู่ในทุกๆสื่อออนไลน์เนี่ย เมื่อเขาเห็นแสงสว่างว่าเปิดทางแล้วว่าเฮ้ยน้องต้องการหางานมันเป็นการง่ายมากเลยที่เขาจะไปเสนอเงื่อนไข
ถูกครับ
หรือข้อเสนอพิเศษให้น้องว่า มีงานให้ทำนะมีเงินให้ถูกไหมคะน้องอะค่ะด้วย
ถูกครับ
ความที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะหรือยังเป็นเด็กและเยาวชนขาดการกลั่นกรองนะคะก็เลยเสนอตอบรับไปมีคำเสนอแล้วค่ะเนี่ยค่ะ
ถูกครับ
แล้วก็มีคำสนองกลับไปว่าจะไปเลย
ถูกครับ ใช่ครับ
ทำงานใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
อันนี้ค่ะพอน้องไปถึงนะคะนั่นหมายความว่าเขารวบรวมกักขังหน่วงเหนี่ยว ไหมคะ
ในสภาวะที่อยู่ฝั่งประเทศมาเลเซียครับจากการที่เรา ได้ข้อมูลจากน้องครับไม่ถึงขั้นเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยว 100% ครับเพียงแต่ว่า จะมี คนที่ผู้ชายที่ประเทศมาเลเซียครับอยู่เข้าเวรเฝ้า
อืม
คือยังให้อิสระในการออกไปซื้อของได้ในที่ใกล้กับโรงแรมครับแต่ว่าจะมีคนคอย ครับคอยตามอยู่ครับ
อืมแต่นั่นหมายความว่าตอนที่น้องเอไปถูกรวบรวมไว้อะค่ะที่ฝั่งไทยเพื่อให้ครบก่อนที่จะเอาส่งไปทางมาเลเซียค่ะ
ครับ
นั่นหมายความว่า มีน้องๆและเด็กเยาวชนที่ประสบพบเจอ กับแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกครับถูกครับ
อ๋อนั่นหมายความว่าทั้ง6คนนี้ถูกส่งตัวข้ามไปฝั่งมาเลเซียเพื่อไป ค้าประเวณี
ใช่ครับ
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.